ครับผมเดี๋ยวโทรหาอาจารย์ก่อนเนาะ ท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็เตรียมสมุดและปากกาเด้อนะครับ
เตรียมจดเตรียมแคปกันนะครับ
เตรียมจดเตรียมแคปนะครับสำหรับสามตัวอรหันต์ของอาจารย์นุชปายนะครับ
เดี๋ยวสองหน่อยหนึ่ง
ครับเตรียม สมุดและปากกาเด้อครับพี่น้องนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมเนาะ นะครับผมนะครับเราเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับตัวเลขตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดนะครับตอนนี้เราถึงโทรไปหาอาจารย์นุชปายอยู่นะครับไม่ทราบว่าท่านว่างรับสายหรือไม่อย่างไรนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว รอสาย
ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับผมช่องคนกับช้างและก็ช่องของอซอนถิ่นอีสานครับผมแล้วก็ทีมงานนะครับ
ออนซอนถิ่นอีสานครับ
ค่ะ
วันนี้ เอฟ ซี ให้มาตามตัวเลขของสามตัวของอาจารย์นุชปายในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับผมขออนุญาตบันทึกเสียงนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผมนะครับขออนุญาตบันทึกเสียงสำหรับสามตัวเก้า สามตัวเก้าชุดอรหันต์เนาะ ของอาจารย์มีกี่ ที่จะวางมานี่มันมีตัวไหนที่มีเน้นมีหนักหรือไม่อย่างไรครับผม
มีเน้นมีหนักแน่นอนค่ะ เพราะว่าหลักสิบหกกับเจ็ดนะคะ
หลักสิบหกกับเจ็ด
หลักสิบหกกับเจ็ด
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เขียนยังไงครับผมให้ให้เขียนยังไงก่อนครับเดี๋ยวจะให้แอดมินเขียนนะครับ
เดี๋ยวนะคะ
ครับ
สองสาม
สามตัวอรหันต์ของอาจารย์นุชปายนะครับ
หลัก หลักร้อย หลักร้อยมีสาม หลักร้อยมีสาม มีเก้า หลักร้อยมีสามมีเก้านะคะ
ครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่มีสมุดและปากกาให้เตรียมจดไว้เลยนะครับผมนะครับ
หลักร้อยมีสาม มีเก้ามีสอง
สำหรับสามตัวของอาจารย์นุชปายนะครับผมนะครับรอก่อนเด้อ
สามเก้าสองงวดนี้ไม่พลาดนะคะ เพราะว่าโฟกัสหวยไทยแล้วนะคะ หวยต่างประเทศจะ
ครับผมนะครับ
จะจะหยุดก่อนเนาะ เพราะว่าเราถนัดหวยไทย โอเค
ครับผม
สามเก้าสองโอเค สามเก้าสอง
ครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่ตามอาจารย์นุชปายอยู่นะครับผมนะครับ
หลักร้อย
เดี๋ยวรออาจารย์ท่านจัดระเบียบก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเนาะนะครับ
หลักร้อย โอเคค่ะ สองตัว
สองตัวบนใช่ไหมครับอาจารย์
หลักสิบค่ะ สองตัวบนนะคะ
สองตัวบนหลักสิบ
หลักสิบอันนี้คือชุดตรงนะคะ ชุดตรง
ครับ
ตรงบนนะคะ ตรงบน
มีกี่ตัวกี่หางครับอาจารย์
ทั้งหมดเก้าหางค่ะ
สองตัว
เก้าชุดเก้าชุดเหมือนเดิม
สอง สองตัวบนเก้าชุดอรหันต์เนาะ
ค่ะ
ครับตัวไหนมั่งครับสำหรับหลักสิบก่อนนะครับ
หลักสิบนะคะ จะมีหลักสิบก็คือหกกับเจ็ดนะคะ
หลักสิบหกกับเจ็ด
หลักสิบหกกับเจ็ดนะคะ บอกไว้เลยว่า ระวังหกให้ดี เพราะว่า บอกก่อนหน้านี้แล้วว่า เลขหายมันจะมาฆ่าคนนะคะ ระวังหกให้ดี
ครับหลักหน่วยล่ะครับ
นะคะ
หลักหน่วยหลักร้อยหลักร้อยล่ะครับอาจารย์
หลักร้อยจะมีสามเก้าสอง
สามเก้าสอง
ค่ะ
ครับผม
แต่อาจารย์ไม่เชื่อเลขดับใครบอกว่าเลขสามดับสี่เจ็ดห้ามันบอกห้าดับห้ายังไม่ดับเลย
อ่านะครับผมนะครับก็เป็นในตัวนี้นะครับผมและสำหรับสามตัวอรหันต์ของอาจารย์นี้มีตัวไหนบ้างครับอาจารย์
ค่ะ จับจับคู่นะคะ
ครับจับคู่สามตัวครับ
จับคู่หกสาม
จับคู่สองตัวบนใช่ไหมครับหนึ่งหกสาม
สองตัวบนค่ะนี่แยกเลย
ครับสองตัวบนนะครับ
บนเนาะ
ครับสองตัวบนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอาจารย์
เขียนฉันต้องสองตัวบนไหม
ครับสองตัวบน
สองตัวบนใช่ไหม
ครับครับผม
พอมัน
อืมบอกแล้วดี ครับ แป๊บหนึ่งนะครับอาจารย์เดี๋ยวให้แอดมินเขียนก่อน
ค่ะ
โอเคครับ
ครับสองตัวบนมีตัวไหนมั่งครับ
สองตัวบนจะมีหกศูนย์
หกศูนย์
หกสาม
หกสาม
หกเก้า
หกเก้า
หกหก
หกหก
หกเจ็ด
หกเจ็ด
ค่ะ หลักสิบตัวที่เจ็ดนะคะหลักสิบเหลือเจ็ดแล้วนะคะ
มีหกตัวและห้า
ครับผม
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสองเจ็ดเก้า
เจ็ดสองเจ็ดเก้า ครับผมขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะครับผม
ค่ะ อาจารย์จะเอาเก้าหรือ
เก้าชุด
เก้าเก้าชุดนะครับผม
สามอาจารย์ลองวัด
สำหรับสามตัวสามตัวบนนะครับอาจารย์นะครับผมสามตัวบน มีตัวไหนมั่งครับผม
สามตัวบนนะคะสามตัว
ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
บน
ครับ
ใช่ไหม
สามหกเก้า
สามหกเก้า
วงไว้เลยค่ะ
ครับสามหกเก้า ครับ
สามหกเก้า
ครับวงกลมเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผมให้มิ้นวงกลมสามหกเก้าวงกลมครับผมต่อเลยครับ
เดี๋ยวนะคะสามหกเก้าสามหกเก้า สามหกเก้า สามหกเก้า วัดใจกันเลยสามหกเก้าถ้าถ้าสามถ้าสามมันดักหลักร้อยจริงๆก็คือเก้านะคะเก้าหกสาม มันก็จะมาตรงเลยนะคะประมาณนี้เลยนะ
ครับอาจารย์ตัวแรกสามหกเก้าครับผม
ค่ะ ค่ะ นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สามหกศูนย์
สามหกศูนย์ ครับผม
สามหกศูนย์ ให้ดูที่หลักร้อยด้วยนะคะให้ดูที่หลักร้อยด้วย
ครับ
สองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์
นะคะ
ครับต่อเลยครับสามชุดแล้วครับ
ค่ะ นะคะ อืม
ครับอาจารย์
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
หกเจ็ด
สี่แล้ว
สี่ชุดแล้วครับอาจารย์สามตัวบน
สองหกหก
สองหกหก
อาจารย์ก็กลัวสามเหมือนกัน
ครับ
สาม กี่ชุดแล้วนะคะ
ห้าแล้วครับ
ห้าชุดแล้วครับ
ห้าชุดแล้ว เหลือตัวไหนอีก
นะครับผมเดี๋ยวท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจดๆไปพร้อมกับอาจารย์เลยนะครับตอนนี้อาจารย์กำลังที่จะจับตัวเด่นที่สุดมาให้ท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้ได้ห้าชุดแล้ว
คงต้องจับนะคะเพราะว่านี้เป็นหวยสูตรนะคะหวยสูตร
ครับผมนะครับมันไม่ค่อยชัด
ไม่ใช่ใช่
นะให้เขียนจบแล้วค่อยให้ เอฟ ซี ขึ้นนะครับ
เนาะ เดี๋ยวก็ขึ้นให้ทีหลังเนาะ
เออสอง
ครับผมตอนนี้ได้ห้าชุดแล้วครับอาจารย์
มีคือมีตัวไหนบ้างคะเดี๋ยวอาจารย์จะติ๊กแล้ว
มีห้าชุดที่อาจารย์ปล่อยมานะครับผมมีสามหกเก้า สามหกศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดสอง สองหกหกครับอาจารย์
สามเจ็ดหก
ตัวที่หกก็คือสามเจ็ดหก ครับตัวที่เจ็ดเลยครับอาจารย์
ค่ะสามเจ็ดหกเดี๋ยวนะคะ สามเจ็ดหก อืม
หกแล้ว
ต้องต้องวัดกันเลยอ่ะ คัดเด่น เก้าเจ็ดสองไปหรือยัง
มาแล้วครับ
เก้าเจ็ดสองไปแล้วครับ
เก้าเจ็ดสองไปแล้ว เจ็ดเก้าหกเก้า เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าไม่มี
เจ็ดเก้า เออ มีสองตัวที่ว่ายังไม่ได้จับมีคือมีอะไรบ้างคะ
สองตัวที่ยังไม่ได้จับนี้ ไม่ทราบว่าเป็นตัวไหนครับอาจารย์ไม่เข้าใจครับ
นี่ไงไม่ได้จับสามตัว
ที่เออเดี๋ยวอาจารย์จะจับสามตัวค่ะ
ครับตอนนี้อาจารย์จับสามตัวนะครับตอนนี้ได้หกชุดอรหันต์แล้วครับอีกสองอีกสามตัวครับจะได้เป็นเก้าชุดอรหันต์ครับอาจารย์มีเพิ่มเติมหรือไม่หรือมีแค่นี้ครับอาจารย์
เดี๋ยวนะคะ อาจารย์ให้ไป เดี๋ยว เจ็ดสาม
เนี่ยเจ็ดสามไม่จับ
เอ อ
เจ็ดสองหกศูนย์หกเก้าจับหมดแล้วหกหกจับแล้ว
เจ็ดสามเจ็ดสามยังไม่ได้จับครับอาจารย์
หกเจ็ดจับแล้ว
เจ็ดสามยังไม่ได้จับใช่ไหม
ครับผมเจ็ดสามยังไม่ได้จับครับ
เจ็ดสามยังไม่ได้จับเก้าเจ็ดสาม
ครับเก้าเจ็ดสามครับ
เก้าเจ็ดสาม
ครับอาจารย์
เก้าเจ็ดสามให้วงที่ ให้วงที่คือเดี๋ยวนะ มันจะ หลักร้อยมันก็สามไอ้นี่ก็เก้า ฟันสามหกเก้า
นี่ไงฟังมาแล้วครับ
ฟังมาแล้วครับอาจารย์นะครับสำหรับในตัวเก้าชุดอรหันต์ตอนนี้ได้ทั้งหมดเจ็ดหางครับเจ็ดชุดครับผมยังเหลืออีกอยู่สองชุดนะครับอาจารย์
อีกสอง
อีกสองชุดคือมีตัวไหนคะสองตัว
หกสาม หกสาม
หกหกสามครับอาจารย์
หกสามหกสามเดี๋ยวนะคะหกสามฟันไปที่ ฟันไปที่
สามกับเจ็ด กับเจ็ดเก้า
หกสามหกสามเดี๋ยวนะคะหกสาม
เจ็ดเก้า
หกสามเขียนคือเขียนไปที่หลักร้อยไปที่เจ็ดอีกตัวหนึ่งค่ะ เขียนไปที่หลักร้อยไปที่
เจ็ดหกสามถูกต้องไหมครับ
อันนี้มันไม่เด่น ใช่ค่ะเจ็ดหกสาม
ครับผมนะครับเจ็ดหกสามครับ
เจ็ดนั้นนะ
ครับจดเจ็ดหกสาม
เจ็ดหกสามใส่หลักร้อยเพิ่มเติม หลักร้อยนี่มันไม่เด่น
ครับอาจารย์ต่อเลยครับผมตอนนี้เหลืออีกกี่ชุด
แล้วมีตัวไหนอีกคะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับอาจารย์
เจ็ดเก้า
ครับผม
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้าเดี๋ยวนะคะสามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้า นะคะสามเจ็ดเก้า ฟันสามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
วงไว้ที่สามเจ็ดหก
ครับวงไว้ที่สามเจ็ดหกวงสามเจ็ดหก ครับผม
วงไว้ที่สามเจ็ดหกนะคะแล้วก็ แล้วก็ที่เจ็ดหกสาม
เจ็ดหกสาม ครับผม ท่านผู้ชมก็วงตามเลยนะครับ
เพราะว่าหลักร้อยคือแบบคือให้ระวังนะคือระหว่างสามหกเก้ากับเก้าหกสามอ่ะแต่อาจารย์จะเน้นนะสองตัวนี้ หลักหน่วยเขาจะมีคือที่เด่นที่สุดคือเก้ากับสามนะคะหลักหน่วยให้ระวังให้ดีนะ สามหกเก้ากับเก้าหกสามนะคะสามหกเก้ากับเก้าหกสามให้ระวังให้ดี
ขึ้นนิดนึง
นะคะ
โอเค
ครับผมอาจารย์นะครับสำหรับเก้าชุดอาหารอาจารย์ให้เน้นมาแล้วทั้ง ชุดเลยนะครับผม
แล้วก็เจ็ดหกสามค่ะเจ็ดหกสามวงเลย
วงแล้วครับ
วงแล้วครับเจ็ดหกสามครับ
วงปากกาสีแดงอย่าอย่าอย่าเอาปากกาน้ำเงินนะคะเอาปากกาแดงเลยค่ะวงเลย
ครับ
ครับผม
เพราะว่าอาจารย์โฟกัสหวยหวยไทยแล้ว
ผมปากกาแดงแล้ว
ครับผมแดงทั้งชุดแล้วครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับสำหรับสองตัวของสองตัวบนของอาจารย์มีตัวไหนเน้นที่สุดครับผมอาจารย์
อาจารย์จะเน้นไปที่ เก้าหกสามกับสามหกเก้าเพราะหลักร้อยอาจารย์สามเก้า
เก้าหกสาม
ไม่ใช่
ค่ะ
แค่นี้คุย
สาม
สอง
สองตัวครับสำหรับสองตัวครับผม
เก้าสองเจ็ด
สลับสลับสองตัวครับอาจารย์อาจารย์มีตัวเน้นไหมครับสองตัวบนของรัฐบาลวันที่สิบหกตุลาคมหกสี่ครับอาจารย์
อาจารย์จะมีตัวเน้นก็คือหกเก้า
หกเก้า
หกเก้าบนนะคะบน
ครับ ครับบน
หกเก้าเจ็ดหก
เจ็ดหก
เพราะเพราะหลักสิบอาจารย์จะมีหกกับเจ็ด
อาจารย์กลับให้กลับหกเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหก
หกเจ็ดเจ็ดหกเนาะ
เจ็ดหกตรงค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ล่างคือแบบชุดล่างของอาจารย์น่ะคือแบบอาจารย์ขอคือขอสั่งนะสี่แปดอาจารย์ให้สี่แปดไปให้สามารถกลับได้นะสี่แปดแปดสี่กลับได้
ครับผมนะครับนี่คือสามตัวบนนะครับของอาจารย์นะครับอาจจะแสงอาจจะไม่พอเนาะครับผมนะครับอ่ะนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับ
สี่ ค่ะเพราะว่าสี่เก้าล่างมันดับไปเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ให้สี่เก้าด้วยเพราะว่าอาจารย์จับเด่นนะ
นะครับผมนะครับ
สี่เก้าล่างดับเรียบร้อยนะคะแต่ถ้าจะซื้อได้ก็มีเก้าสี่เท่านั้นนะคะ
ครับครับอาจารย์ครับผม
ก็
ตอนนี้ตอนนี้
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ได้เห็นนะครับ
แล้วก็ส่วนส่วนสี่ห้านะคะคือส่วนสี่ห้าห้าสี่ให้กลับได้นะคะสี่ห้าสี่ให้กลับได้ เพราะอาจารย์ให้สี่ห้าไปเนาะ อาจารย์สั่งวิ่ง
ครับผมวิ่งวิ่งบนใช่ไหมครับอาจารย์หรือวิ่งล่างครับ
วิ่งล่างวิ่งล่างสี่กับเจ็ด
ครับ วิ่งล่างสี่กับเจ็ดเนาะนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้เขียนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับวิ่งล่างสี่กับเจ็ดนะครับวิ่งบน
ค่ะ ค่ะ วิ่งบนอาจารย์อาจารย์เน้นหกเลยหกคือ อาจารย์เน้นเดี๋ยวนะ อาจารย์เน้นหกกับเก้าเอา
ครับหกกับเก้าครับผม อ่านะครับท่านผู้ชมนะครับแชทอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสียงมันอาจจะไม่พอนะครับเพราะว่าเราอยู่ในรถเนาะ
โอเคได้ละได้แล้ว
นะครับผม ได้ครับผมนะครับ ชัดไหม
ไม่ได้ได้
ไม่ได้นะครับแสงมันอาจจะไม่พอนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้แอดมินออก
เดี๋ยวเราจะขึ้นให้เราขึ้นให้ใหม่
เดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอนะครับผมท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เพราะว่าเราออกมาทำข่าวข้างนอกเนาะนอกสถานที่นะครับผมนะครับ ครับอาจารย์ครับผมนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับมีอาจารย์มีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี ที่รับชมอาจารย์อยู่ตอนนี้ไหมครับผม
ค่ะคือ ยังไงคือแบบงวดนี้ยังไงก็แต่นะคะเพราะว่าอาจารย์กลับมาคือโฟกัสคือแบบหวยไทยแล้วเนาะเพราะว่าเมื่องวดที่แล้วนะคะอาจารย์ได้ไปอ่านทาง คือทางตั้งเอ่อเอ่อคือทางใต้ไลฟ์อาจารย์ก็ถือว่าขอบคุณสำหรับคนที่ เอ่อคือคนที่บอกว่าคือให้หลายตัวเนาะเก้าชุดเก้าชุดไม่ได้เยอะอะไรเลยนะคะถ้าแต่ถ้าอาจารย์ไม่ได้คำนวณเนี่ยนะคะอาจารย์ต่อให้มียี่สิบชุดอาจารย์ก็เล่นค่ะนะคะ
ครับผมครับครับสุดท้าย
ต่อให้มียี่สิบชุดอาจารย์ก็เล่นค่ะนะคะแต่ตอนนี้อาจารย์เป็นสูตรคำนวณฉะนั้นแล้ว อาจารย์ไม่สามารถเล่นได้เพราะอาจารย์ถือเคสนะคะคนคือคนที่คำนวณจะไม่สามารถเล่นได้นะคะ
ครับอาจารย์ครับอาจารย์สุดท้ายท้ายสุดนะครับ
เพราะว่าอาจารย์ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ
ครับผม
แนวทางในการลงทุนแล้วก็เล่นกันอย่างมีสติด้วยนะคะ ให้เล่นกันอย่างมีสตินะคะ คือแบบไม่ใช่ว่า พอเล่นอันนี้ปั๊บแล้วก็มาว่าอาจารย์ต้องดูด้วยว่าอาจารย์คำนวณฮานอยตอนตอนนี้อาจารย์หยุดคำนวณฮานอยหยุดคำนวณลาวหยุดคำนวณทุกอย่างเพราะอาจารย์ถนัดหวยไทย แล้วส่วนที่มีเม้นที่ว่าคือแบบอาจารย์ไม่เคยถูกสามตัวแตกนะคะ ถ้าคนไหนที่ว่าไม่เคยติดตามอาจารย์มาก่อนทำไมถึงพลิกแผ่นดินหานะคะ
ครับผมนะครับสุดท้ายครับผมอาจารย์ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์พักผ่อนน้อยมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับผมในการเข้าสอบวันที่ สิบหกตุลาคม
ค่ะหลักสิบหกกับเจ็ดนะคะ
สองพันหกสิบสี่ ครับ
อย่าลืมนะคะหกกับเจ็ด
ครับผมหลักสิบหกกับเจ็ด
ไม่คือแบบไม่ต้องไปโยกเขา
ครับผมครับอาจารย์ครับผมต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับที่ได้มาแบ่งปันแนวทางนะครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับผมนะครับเมื่อกี้ก็อนุปายนะครับท่านก็ได้มาวางนะครับอาจารย์นุปายก็ได้มาวางแนวทางของงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้วนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมนะครับทางช่องและทีมงานของเราทุกท่านนะครับยังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและทุกตัวก็มีสิทธิ์หลุดนะครับสนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ